สบายดีสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็มาบ้านเฮาเองเนาะบ้านไผ่เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะไปย่าง
สบายดีพี่น้อง
ย่างตลาดนัด มื้อนี้สิให้นางเอกซื้อแนวกิน <laughs> ในตลาดนัด
เงินกับบ้านลายพี่น้องเอ้ยมีเงิน
ด้วยเงิน
หลายหมื่นอยู่นี่นี่
หนึ่ง
สามหมื่นกว่าแต่ว่าอยู่บ้านมันนอกเขาโมโหสิได้เท่าไหร่เนาะ
เงินหนึ่งร้อยบาทเท่ากับ
อืม
สามหมื่นกีบ
วันนี้ใช้เงินสามหมื่น
หรือสามสิบพันกีบเลยพี่น้อง เจ้าสิใช้เบิดบ่ร้อยเดียวนะ
ไม่ มันกับ บ่เหลือแล้ว <laughs> ถ้าว่าเนาะ
<laughs> หมดเรือแล้วเหรอ
คันคันว่าอันถ้าเป็นซื้อผักซื้อหญ้าก็สิได้หลายถ้าเป็นซื้อของนำเข้านี่ก็สิได้บ่หลายปานใดเพราะว่ามันก็สิแพงเนาะ
อืม ซื้อผักซื้อแบบกระเจ้าหามาขายเองเหรอเนาะ
ของหาแบบ
แบบหาจากธรรมชาติน่ะนะ
ตามทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่าเฮ็ดเองค่ะ
อืม
มันก็สิบ่หลายปานใดเอ้ยก็สิก็สิบ่เบิดหลายสิบ่แพงถ้าแม่นเราซื้อของแบบว่าเป็นของนำเข้าหรือว่า
สิบ่แพง อืม อืม
พวกเป็นเนื้อเป็นหยังมันก็สิแพงเนาะ
อืมแม่นเท่าไร
ขนมข้าวต้มให้เอาง่ายๆก็ได้
ปะผู้พี่น้องไป เบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็ย่างไปอยู่เนาะเพราะว่ามาแล้วก็ ไปจอดรถไว้อยู่ในเฮือนเฒ่าแม่ ไปกับซุมเฒ่าแม่กับเอื้อยนั่นแหละ แล้วก็ลานน้องดัดนิ้ว อืม อากาศก็ หนาวหนาวพี่น้องตอนเช้าเย็นคัก ขนาดกระเจ้าปล่อยวาวยังแจ้งปล่อยวาวแจ้งก็ได้พี่น้องมันมีลมปูนอยู่เทิงผู้
แจ้งแล้วค่ะ
ผู้ เท่าไรเท่าไรคันเลยบ่าว ผู้วาวผู้เต็มอยู่ผู้
ก่อย
ผู้สี่ห้าคันผู้
เห็นบ่เห็น
อยู่เทิงผู้พี่น้องผู้แต่ว่าพี่น้องบ่เห็นน้ำดอก
จังหวะผู้หนุ่มค่ะแงนก็บ่เห็น
อ้อบักหลาย บักหลายหนึ่ง
จากนั้นสิได้บ่เห็น
เพราะว่าลมยังอยู่ข้างบนผมยังแบบยังบ่ได้ลงมาข้างล่างเนาะ อีกอย่างมันก็ หนาวหนาวพี่น้อง
เบิดคืน
เดี๋ยวสิไปย่างตลาดช่วง นี่แหละ
เออบ่ใช่ใครอยู่
ใส่เงินหนึ่งร้อยบาท
ใช่เทียบ
ใส่ซื้อแนวกินยามเช้าๆแล้วก็หนาวๆพี่น้อง อ่ะตอนนี้กำลังพูดแหละ กำลังย่างใกล้สิฮอดเลยไปพ้อกันอยู่ตลาดพ่อพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ฮอด ตลาดแล้ว
เงินฉัน ใบสุดท้าย <laughs> ใบสุดท้ายพี่น้อง
ไปเอาไว้ ใบสุดท้ายเพิ่นว่า ใบสุดท้ายว่าใบหนึ่งร้อยบาท มี ขายซุ้งขายสินพังนั่นจะเป็นเสือเนาะพี่น้อง โอ้คนก็หลายอยู่เด้อ
ตลาดนัดแถวบ้านนอกเฮาแถ ชนบทค่ะ ของขายก็สิมีคนแถวในหมู่บ้านแล้วก็คนต่างหมู่บ้านเนาะ มาขาย ส่วนใหญ่ก็สิเป็น
คนแถวพู้นแหละแถวอื่น
เออ
เพิ่นก็สิมาขาย พู้นอยู่ฝั่งนั้นผู้สิขายแบบ อาหาร การกินแบบของบ้านนอกบ้านนาเราแหละพี่น้อง โอ้อยู่ทางนั้นเนาะ
งามหมดเลย
อันนี้ขนม ขนมทอดพี่น้อง นี่ขายคือไข่เต่านี่เนาะ มันหักใหญ่กว่ากว่าอีก
หลอกลงก่อนหลอกลงก่อน
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้ได้หยังเลย อืม เออคนหลายเลย
โอ้ส้มปีนะ
ฮะ
ส้มบ่นะ
โอ้นะ
โห
กล้วย มาเค็งยังยังอยู่เนาะ
ผักกระโดด
โอ้แบบซิกได้ได้เลย
สิกะ
อ๋อ แล้วแบบซิกเหรออืม อันนี้ผักกระโดกเนาะพี่น้อง โอ้นี่นี่ดอกแค นี่ดอกแคป่าพี่น้อง
ขายกองอะไรนี่ เออกองห้าพัน
กอง กองหาพันพี่น้อง
สิบกว่าบาทได้ไหมสิบปลายบาทได้
เอาบ่
เกือบยี่สิบเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาบ่เอาบ่
เดี๋ยวจะหน่อยบ่เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งอีกรอบนึงอันนี้เป็นกุ้งกุ้งพลอย
อีนี่กุ้ง
กุ้งซื้อกุ้ง
กุ้งฝอยพี่น้อง
อันเดกด
โอ้เราซื้อมา
เออ
เองต้มเมื่อคืนนี่
อันนี้ผักสลัด
ผักสลัดเด้อ ปลูกเองบ่นี่ค่ะ ซื้อเอาน้ำปลูกเองน้ำ
อืม ซื้อเองนำปลูกเองนำเพิ่นว่า
เออแจวมัน ประมาณ
อืม ไป ไปเบิ่งอันนี้ดีกว่า
ราคาขายกุ้ง
อ๋อกุ้งแบบสดๆเลยพี่น้อง
ใหญ่ๆใสๆแบบงงเด่งงงเด่งเลย
อ่า อันนี้ปลาแดก อยู่ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย มีกุ้งเลยพี่น้อง อืม
ในกุ้งกรอบขายสวยบักใหญ่
ตัวตัวได้นี่ฮะ
โอ้ยห้าพันเอา
ตัวหาพันพี่น้อง
พอ
สิบกว่าบาทเนาะ
พอใช้
โอ้เต้นดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้อง สุดยอด
ดีดอยู่เนาะสำหรับผู้ใดหมักแบบเห็ดกุ้งเต้นผักด้วยนะ
อืม โอ้อันนี้ยังอะไร
เคียดบ่เนี่ย
โอ
เขียด้ซ้าย
เขียดทรายทงเท่าไรเด้อ ทงหาพันพี่น้องทงเกือบยี่สิบสิบกว่าบาท อันนี้ก็แมนคือกันเนาะ อ๋อแกงดี อืม โอ้กระบองทางไฟตัวนี้เนาะ
บอก ชื่อใครในอ้าย
เฮ้อ อืม
โอ้
ได้กินเลย
ขายเป็นหมากว่านี่ค่ะ
เออหมากสองพันสามหมากห้าพัน
พัน
สามารถหาพันได้กินอยู่
สาม
อย่างไปใช้มาทอนมา
สามหมากห้าพัน
อืม
ขายควาย มาควายอยู่
สามหมากห้า
สามหมาก
พอซื้อได้ ยี่สิบไปเลย
สาม บ่ฮอดบ่ฮอดยี่สิบ
บ่ฮอดยี่สิบติยี่สิบบาทหกพันกีบเนาะ
อืม อืม
อืม บ่ฮอดบ่ฮอดก็เกือบฮอดแหละเกือบยี่สิบบาทก็พอกินได้นี่
จะคิดจะพันแหละ
เบิ้งไหนว่าเวนเลยจักเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งคิดเท่าไรฮะ
ยังว่าจักก็ถามของเขาเวน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเนาะ
เจ้าขา
โอ้โหอร่อยหนึ่งมันคิดแต่ได้ปกติเขาไปแลกในร้านแลกเปลี่ยนมาคิดสามสิบสามพันเนาะ
มาก มากอันนี้ก็พอกินได้เนาะสามหมาก
กินอยู่สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทนะ
อ่า
นี่ลูกปักใหญ่นั่นเนาะ โอ้
เขาเลือกเอาลูกใหญ่ก็ได้ลูกน้อย
อันสามสิบได้
อืม สามสิบ
สามสิบ
เออเงินเอาเงินไว้เลย
อืมสามหมื่นเนาะ อืมสามสิบพันกีบร้อยหนึ่งได้สามสิบแต่ว่าเพิ่นแลกมาให้เฮาก็เป็นเงินกีบเนาะบ่ได้แม่นเงินบาทเนาะพี่น้อง เฮาเอาเงินบาทซื้อเพิ่นก็
อ่าขอบใจเด้ อ <laughs> ขอบใจละลาย
อืม ฮะ คนก็มาหลายอยู่เด้อ นี่เรียกมันน่ะเนอะ มันอันอีหยังนี่ฮะเขาฮ้องว่าเออมันแหล่
มันแซ่บได้ นี่ก็มันแหละ นี่มันต้น
อันนี้คือมันต้นเนาะพี่น้อง
ทงหาพัน
ทงห้าพันสิบกว่าบาทอันนี้ก็คือกันเนาะ อ๋อมักถั่วได้ซะ
กำละสอง
กำละสองพันกีบอ๋อ
สามหมัดหา
สามมัดห้าโอ้
สามสิบสามหมัด
บักหลายหนึ่งเนาะ โอ้ อ่า
หาพัน
โอเคขอบใจละลาย อืม
บ้านนี้เงินเงินบาทเฮากลายร่างแล้ว
กลายร่างเป็นเงิน <laughs> เงินกีบเลยมีมีใบยังกับใบยังฮะ
มีใบสองหมื่นแล้วก็ใบห้าพันเนาะ
เออ ยังเหลืออยู่สองห้าพัน
ยังเหลืออยู่สองห้าพัน มามา
ยังเหลืออยู่สองหมื่นห้า เด้ต้นมะม่วงแล้วนี่ เห็นป่ะ
ว่าดอกเลยเนาะ
อืม
เอาเลยแม่หากินหมากโลดเอ๊ะ อืม
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นเท่าไรบ่ค่ะ
สี่สิบ
ต้นสี่สิบ
สี่สิบ
เออต้นร้อยร้อยกว่าบาทอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นมะม่วงต่อแล้วพี่น้องก็เลยแบบ
มะม่วงมันหรือม่วงหยังอันนี้
เพิ่นก็เลยเป็นดอกเลย
ม่วงครับแก้วขมิ้น
เออ
มะม่วงแก้วยังก่อนเราอะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
มะม่วงเขมรนี่
เออ
ที่เขาไป
อืม
อ๋อที่เขาผ่าผ่าผ่าเลยใส่กับพริกเกลืออ่ะ
สับขาย สีเหลืองๆอะไร ใจสีเหลือง
อืม อืม อืม
เขาแม่แล้วอยากเห็นหนา
<laughs>
ติดตาม
อยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่สหรัฐ
โอ้
ติดตามตลอด
เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นเห็นเนาะซื้อแนวใดซื้อแนวใด
ซื้อกอบแก้ว
โอ้เราซื้อกองแก้ว
นี่ครอบครัวอีกทีบ่ เห็นแต่หนาคนอื่นแต่หนาลูกเว้นจักเถื่อ
<laughs>
เอาเห็นเพิ่นอยู่
เออถ้าแม่กองแก้วยังเบิ่งอยู่กะ เบิ่ง หน้าลูกได้เด้อเพราะว่า เพิ่นมาออกกล้องแล้วซื้อหยังยาย อืมซื้อฮอนดอกมาให้ ติโน่
ขายโลเท่าไหร่ โลสี่สิบ เอาครึ่งโลได้บ่
อันนี้คือ
บ่คิดอยากได้ได้พี่น้อง
ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง
สบายนางแหละแต่ว่าเขา
สบายนางนี่ เพิ่นอยากอิหยังอยากอยากตำ
เท่าไหร่หก เก้าสี่เอาเลยก็ได้ เก้าสี่แล้วได้ เก้าสี่เลยเก้าสี่เลยอยู่พัด
เท่าไหร่ เบิดจะซื้อซื้อสบายนาง
นะคนคนคน
<laughs>
อยากกินตับไม่เห็นเห็นก็จะกินก็จะแซ่บดี
เออ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอยากตำเพิ่นก็เลยสิซื้อไปตำเพิ่นว่า
ตัวไหนดี ตัวนี้ดี
นี่นี่เห็นบ่าวเฒ่าเพิ่นกิน
เอฟ ซี บ่เท่าได้
เอฟ ซี บ่าวเฒ่าได้นี่
อะไรโลนึง
ตอนนี้ก็ เหลืออยู่พันกีบบัดนี้พี่น้องเหลืออยู่สองบาท สิ้นหยังเนี่ย
จริงว่า
สิ้นงัวโอ้ยสุดยอด
ไม่ทำท่าอีก เอาไหม่ล่ะ
อยากแต่นี่แหละครับ
อะไรแม่
อะไรที่งัวหรือชิ้นควาย
ซื้อซอย งัวกับควายครับทางนี้งัวคนละสีจะสังเกตมันด้วย
สิ้นวัวเนาะพี่น้อง
ว่าไปเลยหมอนี่
อ้าวสิตัวยังอ่ะจะให้เบิ่งอ่ะ
หมอนี่
คนละสี
อาจจะคนละทีเลยจังหวะจักเอาตัวไหน
อืมมันคนละสี
บ่เละเฮาให้เจ้าตัวเจ้าจักได้
ตัวอย่าง คนกัดแน่
เออแม่นเหรอ
คอยเอาหาหก
ขายดีบ่ไหมคะ
พอปานนั้น
พอวันนั้นพอพอได้ขายเนาะ
ถือไปแจกไผ
อ่ะ ให้เอื้อให้น้องมาเลย
อืม อันนี้สิ้น
สันมาได้นี่เฮ้ย สันงามนี่
สิ้นหมูพี่น้อง
สินหมู
อันนี้สิ้นยังนี่
สินหมู
อันนี้งัวบ่เนี่ย
สินงัวนะ
อืมโลหนึ่งก็สิ
มีแปดสิบ
โลแปดสิบพี่น้องโอ้ สองร้อยกว่าบาทเนาะ อันนี้ปลานิล ใหญ่เลยพี่น้อง โตโลกว่าเขาได้เนี่ย เบิดเรียบร้อย
ทอดเมื่อเลยบ้าง
ทำอะไรต่อละ
ฮะ ข้าวปิ้ง
ไป
เท่าใด
อันละพันหกอันหา
หกอันห้า
อืม
หกอันประมาณสิบกว่าบาทพี่น้อง ถ้าเอาอันเดียวนี่สองบาท
อืม
ปิ้งข้าว อันนี้หนังหนังเค็มแบบว่า
ตอนนี้ผู้สาวเริ่มมาตลาดหลายแล้วได้
เราสามารถ เราสามารถเอาไปทอดกินเลยได้เลยเนาะ มัดเท่าไหร่นะ
สี่มัดสิบพัน
สี่มัดสิบพัน
มีพร้อมเนาะอันนี้
อืม สี่มัดสิบพันพี่น้อง ก็ถือว่าบ่แพงปานใด เกือบสี่สิบบาทเนาะ
เห็นเนื้องัวสดน้ำลายไหล
อยู่ฝั่งนี้ก็สิมีแต่เนื้อเนื้อวัว โอ้สุดยอดเลย เนื้อสดๆพี่น้องอ๋อ
เงินจะเอาไปยัง
สาวแพรรถเห็นและอยากเพิ่นว่ะ โอ้ ผู้สาวก็พอมีอยู่เห็นแต่ว่าก็ได้ มีคนมาดุงมาเดินแต่ว่าก็บ่ค่อยหลายผู้สาว เฮ้ยเด้แม่เสี่ยวหรือแม่เสี่ยวมา โอ้ แล้วแม่ยังสิซื้ออยู่บ่
มีดำบอก ดำสองพัน
เนี่ย ซื้อยังไม่เสี่ยว <laughs> ได้ลายอยู่เนาะ
หลายอย่าง
เพิ่นผู้นั้นบ่ได้มาบ่
ไปตอนก
เออไปแต่เช้าพู
มันก็ไป
อืมตอนนี้เราก็พอมาพ้อมันแม่เสี่ยวเฮาเนาะพี่น้องแม่แม่เสี่ยว <laughs> สิเมื่อแล้ววะ โอ้ เกอันนี้ก็ใกล้เลยแหละ
บอก
อืม อย่าลืมกลับมาเบิ่งเด้อ <laughs> ตอนนี้สาวแพรเพิ่นเลือกเสื้อผ้าอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่า สิเอาหยังบ่
ไข่ข่อยได้เนาะเขาดัด
อิหยัง
อยากได้เสื้อแห้งๆเซ็ตไว้ได้บ่เนาะ
<laughs>
งามลีได้เสื้อ
ตัวน้อยๆนี่มันบ่เข้ากับเจ้าดอก
มันยืด มันยืด
โตเจ้า
โตสำสร้างก็ยังใส่ได้มาเขาอ้วนเขายังใส่ได้นี่เบิ่งเสื้อมันเป็นผ้านี่มันยืด
บักใหญ่ๆเนี่ย นั่นน่ะ
นี่ จักโตเท่าใด
อืม
ของค่า
ไป เจ้ายังสิไปเดินงานบุญอยู่ เบิ่งซื่อๆล่ะอันนี้ก็ ของ วัยรุ่นคือกันบ่เนี่ย
นะเขาเขาอยากได้แบบนั้นแล้วก็แบบนี้เขาอยากได้ช่องโตเลยค่ะ
ยังว่าวัยรุ่นคือกันบ่เนี่ยล่ะ
รุ่นอะไรรุ่นได้ก็ใส่ได้เบิด
เออ
<laughs> มันก็งามเหมือนกันในมันเป็นผ้าแบบ
ฝั่งนี้สิเป็นเพิ่นขายเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง
ได้ส่งเนี่ย
สองร้อย
ค่ะ
อืม
ไซส์ เอส พอดีเลย โอ้ย
งามอยู่เนาะ
ไป ถึกเลขก่อน
เป็นพวกของใช้หมู่หญิง
วันเงินเช้าสามสิบ
ตอนนี้ก็เลาะเมื่อแล้วพี่น้อง
ของกินเลย เมื่อเนี่ยกินตำนี่คักเป็นยังได้นี่โอ้ยว่าลำลายเหี่ยพี่น้องเว้ยอยากแห้ง
ซื้อสบายนางเมื่อเรียบร้อย
สรุปแล้วนี่ ข้าวโพด หรือว่าหมักสาลีแล้วก็นี่ก็ ย่องัวหรือว่าผ้าขี้ริ้วสบายนางได้สองอย่างเนาะ เพราะว่าอันนี้
ยังเหลืออยู่พันกีบ
เหลือหนึ่งพันกีบเพราะว่าอันนี้ค่ะอันนี้เขาซื้อคันเขาซื้อแบบ ของแบบผักเป็นผักเป็นหยังของแบบสิ่งนะมันสิบ่แพงปานใดถ้าเป็นพวกเนื้อพวกชิ้นหยังก็สิแพงเนาะหรือว่าเป็นขนมนมเนยของนำเข้าก็สิแพง
พวกเนื้อมันแพงนะพวกเนื้อ
ถ้าเป็นมะกล้วยหมากลางอ่ะบ่แพงถ้าเป็นผลไม้พวกแอปเปิลพวกอิหยังก็แพง
อืมไปได้สองอย่างเองแหละ เพราะว่าเพิ่น ซื้อผ้าขี้ริ้วเด้มันก็เลยแพง นี่มันเป็นพวก ผลไม้ผลมีที่เขาเจ้าขายมันก็ โอเคอยู่แบบนั้น ตอนนี้เราก็ออกมา จากตลาดแล้วพี่น้อง สิเมื่อแล้วบัดนี้ ได้สองอย่าง
โอ้ยโอ้ยอันนี้ผ่าได้เนี่ยไปบุญธาตุ หมดมือหมดเว้นได้กระเป๋าอันนี้แหละร้อยร้อย ร้อย ร้อยเศร้าบ่หรือว่าร้อยเท่าไหร่หมดมือได้
ร้อยสิบกว่าบาท
เออได้คะแนนเลยพี่น้อง
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิป พากันมาซื้อของกินก็สิได้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ซาลี่
มา สาลี ถือข้าวโพดนั่นแหละ ก็แล้วก็ สับใบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วเพิ่น
ย่องัว
อืมเพิ่นสิเมื่อตำกินเนาะ
ต่ำสายจวดสายต่ำ
อืม
<laughs> ยาก
ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่แล้วก็กด Subscribe ให้นำที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพี่น้อง ไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายด
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
ี